สวัสดีตอนเช้าทุกท่านค่ะ คลิปนี้กี้มาแจ้งการโอนเงินของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ดีใจกับพี่ๆน้องๆชาวอุบลด้วย มีสองรายการนั้นนั่นก็คือประกันรายได้ข้าว และเงินไร่ละ หนึ่งพัน คุณแก้วมาแล้วนะ มาดูที่ประกันรายได้ข้าวกันเลยค่ะ วันที่สิบ โอนของสาขากุดข้าวปุ้น สาขาเขมราช สาขาเคืองใน สาขาคำเจริญ สาขาชัยมงคล สาขาสำโรงค่ะ วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ โอนสาขาดอกจิก สาขาเดชอุดม สาขาตระการพืชผล สาขาตาลสุม สาขาทุ่งศรีอุดม สาขาสิรินธร วันที่ สิบสอง ธันวาคม โอนสาขานาจรวย สาขาน้ำขุน สาขาน้ำยืน สาขาบ้านกอก สาขาบุญทริก สาขาเหล่าเสือโก้ก วันที่ สิบสาม ธันวาคม โอนสาขาพิบูลมังสาหาร สาขาโพไซ สาขาม่วงสามสิบ สาขาวารินชำราบ สาขาศรีเมืองใหม่ สาขาสว่างวีระวงศ์ และสาขาอุบลราชธานีค่ะ ถัดมาเรามาดูเงินไร่ละ หนึ่งพัน หรือชื่อเต็มๆก็คือโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี หกสี่หกห้า นะคะ วันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด ธันวาคม หกสี่ ค่ะ เตรียมเช็คบัญชีได้เลย วันที่ สิบสี่ ธันวาคม หกสี่ โอนของสาขาทุ่งศรีอุดม สาขาน้ำขุน สาขาน้ำยืน สาขาบ้านกอก สาขาสว่างวีระวงศ์ สาขาสิรินธร วันที่ สิบห้า ธันวาคม หกสี่ โอนสาขานาจรวย สาขาบุญทริก สาขาโพไซ สาขาม่วงสามสิบ สาขาวารินชำราบ สาขาศรีเมืองใหม่ สาขาสำโรง วันที่ สิบหก ธันวาคม หกสี่ โอนสาขาเขมราช สาขาเคืองใน สาขาเดชอุดม สาขาตระการพืชผล สาขาพิบูลมังสาหาร สาขาอุบลราชธานี วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม หกสี่ โอนสาขากุดข้าวปุ้น สาขาคำเจริญ สาขาชัยมงคล สาขาดอกจิก สาขาตาลสุม สาขาเหล่าเสือโก้งนะคะ ดีใจกับพี่ๆน้องๆชาวอุบลราชธานีอีกหนึ่งครั้ง ครบทั้งหมด สอง รายการด้วยกันค่ะ เป็นของขวัญปีใหม่เลยเนาะ คุณแก้วได้หรือไม่ได้ยังไง ก็มาคอมเมนต์มาแจ้งข่าวกี้ด้วยนะคะ ถ้าท่านที่ยังไม่ได้ให้เช็คบัญชีแล้วก็ไปติดต่อธนาคารธกสใกล้บ้านสาขาที่เขาโอนเงินให้เราประจำนะเนาะสำหรับคลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้า บ๊ายบาย